皆さんこんにちはด้วยค่ะตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า อาร์ โอ โอ นี้ทุกคน
やらないか。やらないか。
โดยที่เกมนี้นั้นเกมเกี่ยวกับการวิ่งหนีอีเบะม่วง โรงเรียนของเราไม่น่าอยู่ คุณครูใจร้ายทุกคน เด็กๆมันต้องซุกซน เพราะยังไงฉันไม่ชอบไปโรงเรียน ไม่ชอบไม่ชอบไปโรงเรียน เป็นไงทุกคนเพลงพอไหมทุกคน วันนี้เราจะมาเป็นนักเรียนหนึ่งวันทุกคนเป็นโรงเรียนเป็นนักเรียนญี่ปุ่นทุกคน อ้าวได้เวลาเข้าเรียนเหรอ วิอย่านั่งหลังห้อง สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ วันนี้เราก็มาสอบวันนี้พวกคุณต้องตรวจสอบให้รู้ว่าแกเข้าใจเรียนหรือไม่ ถ้าแกได้คะแนนไม่ผ่านนะก็ แกก็ไม่ได้กลับบ้าน โอ้ชี้หายแล้ว
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์
monster ตัวนี้คืออะไร โอ้ อ้าวจาน จานกูโดนเงียบไปแล้ว บทเรียนแรกค้นหาตุ๊กตา จัดไปทุกคน เกิดเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้ ไม่มีทางหนีจากที่นี่แล้ว ไม่มีทาง เราควรทำอย่างไร การที่เราแบบว่าทำแบบว่า อุ๊ย เจอแล้วทุกคน เจอเงิน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทุกคน เงินอืม
สวัสดีครับ
ตกใจหมดเลย อีเบม่วง เลิกตามกูได้แล้ว ตามคนอื่นเถอะ กู moonwalk เดินอะหนี กู moonwalk วิ่งวาย กำแพง พี่ พี่ พี่ม่วง ปล่อยกูเถอะ อย่ามาใต้อ่างกู โอ้ย อีเบะม่วงขอโทษ ที่กูด่ามึงอะ ตอนในห้อง ปิดประตู ฮะ มึงออกไอ้มึงมาไม่ได้หรอก กูคิดเอากูอยู่โอ้ยอีเบะกูเอาโดนอีเบะอะ คือมันไม่ตามใครหรอมันมาตามกูคนเดียวเหรอฮะ เป็นอะไร โอ้โห เปิดมาก็ถือว่า ลำเอียงเลย มันรักกูคนเดียวมันไม่รักใครอื่นเลยอ่ะอีบ้า โอ้โห มันรักคนอื่นก็ได้ไม่ต้องรักกูคนเดียวก็ได้ ไม่มาไล่กูคนเดียวเลยชิบหาย ที่ปัญญานั้นต้องให้ต่ำกว่าปสามถ้าฟังเพลงคันหู ขอไม่ร้องต่อกัน เฮ้ยฉันก็นั่งหลังห้องอย่ามายุ่งดิคนก็นั่งหลังห้องอ่ะ ฉันไม่อยากนั่งหน้าห้องอ่ะกูไม่ใช่เด็กเรียน อ้าว ก็นั่งข้างหน้าอยู่ดีป่าวะ ขอไม่พากต่อกัน กูต้องตามเพื่อน อุ้ยเนี่ยตุ๊กตา เจอแล้วหนึ่งตัว โอเคถือว่าสิริมงคลตามเพื่อนทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนสุขสุขใจ สุขใจสบายใจ ให้เพื่อนแบกเหมือนงานกลุ่ม โอ้ no ซ่อนได้ปะ น่ะ กูซ่อนเอง <laughs> สารเร็วมาก โอเคทุกคน อะไร เหลือห้าตายหนึ่งใครตายอ่ะ บทเรียนที่สอง บทเรียนที่สองอะไรอ่ะ ตอนนี้ให้เพื่อนแบกคนเดียวเลยเหรอเล่นคนเดียวไม่น่าไหวทุกคน ยากเกิน นี่ขนาดกูเล่นคนเดียวนี่มันเล่นกูคนเดียวคิดดู โหดร้ายมาก เริ่มเกมใน เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น เกมมรณะควิกเกม เวอร์ชัน อาร์ โอ นี้เหรอ หนานี่ โอ้ยโอกาชินะ ตอนนี้ฉันก็เป็นผู้เอาชีวิตรอดหรือไม่ ฉันจะ No my friend ชิบหายอะทางตัน ตาย เกือบตายเกือบตาย <laughs> ตอนนี้กูปีกนิเวศ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตายไม่ตายโอเคไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตอนนี้เรามาดูเพื่อนกันว่าเพื่อนจะรอดหรือไม่ทุกคน อย่าห่วงเพื่อนห่วงตัวเองดีกว่า เอื้อเอื้อ อย่างน้อยก็มาไกลอ่ะนะ ก็ถือว่าโอเคทุกคน ก็ถือว่าเกมนี้ก็ ไม่ได้โหดร้าย แต่โคตรร้าย สวัสดีครับ อยู่กับผมไมเน็กเน็กวันนี้ก็มาสอนให้พวกคุณได้รู้ว่าการเป็นยูทูบเบอร์เป็นยังไง ถ้าคุณได้คะแนนไม่สำเร็จ ผมก็ทำการเอาปืนมายิงคุณนะครับ โอ้ไม่นะนั่นตัวอะไรนะ monster คุณนี่คืออีหยัง สิ่งที่คุณดูไปเมื่อกี้นี้ก็อย่าไปใส่ใจแล้วกันทุกคน ขอให้มันลืมไปซะในสมองคุณน่ะ ไม่มีทางหนีจากที่นี่สินะ โอ้ชิต โอ้ไม่มีตู้ซ่อน ตาย ยังไม่ตายทุกคน คนถือตุ๊กตา วิรอด้วย จิ้ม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  ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกิน ฟังแล้วมันรู้สึกมีกำลังใจ ในการใช้ชีวิต ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ เฮ้ยอย่ามาหากูนะเจ้าอีเวกม่วงอย่ามาเด้อคอยสิลงลงบันไดอย่ามาวิ่งอัดหน้า อย่ากระสับหัวใจให้ฉันหวั่นไหว อีเบะม่วงโอ้ย ตอนนี้กู stand alone อีกรอบหนึ่ง กลัวเพื่อนๆน่าจะตายห่ากันหมดแล้วแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไร กูปิดประตูแป๊บ อุ๊ยได้เงินมาเยอะเลยทุกคนโอ้โหล่ำซ้ำล่ำซ้ำ โอ้ my god อ้า ชิบหายแล้วปิดประตูขังตัวเอง ไม่อยู่แล้ว ปิดประตูให้ซ่อน ซ่อนแป๊บ มันไม่เห็นกูหรอก มึงไม่เห็นกูใช่ไหม ใช่ไหม มึงไม่เห็นกูใช่ไหม โอ้โหตัวละครเราสั่นสั่นกลัวมาก ขวานี้ตีฟอร์ตอนนี้ ก็จะอยู่ชั้นแรกมันต้องมีสิ อุ้ยนี่ไงทุกคน นี่ทุกคนตุ๊กตาโอเคต่อไปให้ไปไหนต่อ อุ้ยอุ้ยมีนี่ไงมีสีเขียวเขียวปะโอเค ตอนนี้เราต้องทำการตามแสงสีเขียว เก็บเก็บเก็บแรงวิ่งไว้ก่อนเผื่อมันมาเหมือนมันมาจริงๆด้วยมันมาจริงๆด้วยมึงอย่ามา มึงอย่ามา โอ้ no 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 อีเบะม่วง อีเบะม่วง โอ้โหอีเพื่อน ว้าย ตายอีเพื่อน อีเพื่อนทรยศ กูก็โกรธมึงทุกชาติไป อีเวนสารเลวชั่วช้าสามัญ ว่าจะจบลงแล้วว่า ไฟเสียและหายไปอีกแล้ว เป็นอะไรอ่ะอีคลิปหายอ่ะคลิปมันหายทุกคนไม่ใช่คลิปหายทุกคนคลิปหาย ไอคลิปวิดีโอมันหายไปอีกแล้วว้าย ใครก็อยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้ว หลังหน้าหรือหลังหน้าหรือหลัง ขอบคุณที่ให้คำตอบ เธอเธออยู่กับฉันก่อนฉันกลัว ฉันกลัว กลัวก็ได้เล่นใหม่ ไม่ได้อะไร มากขนาดนั้นทุกคนกลัวกลัวที่จะเล่นใหม่รอบนึงและกลัวคลิปหายด้วย ถ้าคลิปไม่หายอ่ะฉันก็หยุดพักเสียงแล้วทุกคน แต่นี่ฉันก็มาเล่นใหม่ อีกรอบหนึ่ง มา ไม่กูไม่อยากได้กูอยากกูอยากได้ว้าว โอ้โห วายอีเบะม่วงแน่จริงก็มาดิ พี่ อร่อยไหมพี่ อร่อยไหมพี่ อ๋อ ตรงนี้คือ safety เหรอ โง่ตั้งนาน ไอ้แล้วก็หาแบบหาที่ซ่อน อ๋อ ตรงนี้คือซ่อนได้แบบเป็น safe zone อ๋อ ไอ้แล้วก็โง่ตั้งนานทุกคน เสียงเริ่มแหบแล้ว
เดซี่เด ซี่โปรดตอบรับฉันเสียท
โปรดตอบรับฉัน เสียที นี่พวกนายเอาจริงปะเนี่ย ร้องเพลงนี้กันเนี่ยนะ
ี ใจ
ใจ
ฉันแทบคลั่งด้วยรักที่มีให้เธอ
ด้วยรักที่มี ให้เธอ
ในค่ำคืนนี้ได้ทุกคน โอเค มันไปอีกทางนึง คนที่หาตุ๊กตาก็สู้ๆนะทุกคน อีเพื่อนสารเลว จำไว้นะทุกคนเล่นเกมนี้เล่นกับเพื่อนสนิททุกคน จะไปเล่นกับอีอีอีพวกเพื่อนเพื่อนปลอมเพื่อนเฟก กูกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อีชั่ว กูแค้นแค้นพวกมึงอ่ะ แล้วจะผ่านกี่โมง ใครก็ได้ไปหาตุ๊กตาจิ เหลือพวกกูไปแค่นี้ กูว่ากูต้องพึ่งตัวเองแล้วแหละ อุ้ยตุ๊กตาตัวสุดท้าย อีหอยโคตรพ่องเหรอ โอเค ผ่านสักที ตอนนี้ฉันรู้สึกปวดเยี่ยวเป็นอย่างมากมายเลยเชียว โอ้โหดูแมพ โอ้โหดูแพลตฟอร์มทุเรศ อันนี้คือให้ทำอะไรทุกคน เอาชีวิตรอด no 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 เหมือนไอเกมระเบิดปะ อ้าว เพื่อนยอมเสียสละตัวเอง อย่างนั้นเหรอ สวัสดีครับ Oh no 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 อ้าวตาย ถือว่าเราเก่งมากทุกคน โอเค คลิปไม่ถ่ายแล้วทุกคน แค่นี้ก็ขอลาไปก่อนทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ดิฉันด้วยนะคะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ดีทุกคน แต่ตอนนี้ฉันเจ็บคอแล้วตอนนี้ ก็เจอกัน part หน้าทุกคนกับเกมที่มีชื่อว่า Roblox AOONI ก็เจอกัน part หน้าทุกคน บ๊ายบุย